อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆ ชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้นี่ค่ะ น้อยทำสวนจะพาทุกคนมาดูนะคะ หม่อนนะคะหม่อนพันธุ์ หม่อนนอกนะคะ สายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ใบใหญ่ๆ นี่ค่ะ กิ่งใหญ่มากนะคะ กิ่งใหญ่แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะคะ กิ่งสมบูรณ์มากเลยนะคะ เชื่อไหมว่ากิ่งยาวๆแบบนี้ ได้มาจาก กิ่งที่ น้อยเสียบไว้เพียงข้อตาเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้คือข้อตาหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะน้อยตัดมาเนี่ยค่ะข้อตาเดียวอย่างนี้นะคะ มาเสียบนะคะนี่เดี๋ยว มาเสียบไว้ใน ต้นตอของ หม่อนเชียงใหม่นะคะหม่อนเชียงใหม่เราใบก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยว นี่นะคะหม่อนเชียงใหม่ หม่อนเชียงใหม่ใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่ใบก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ อุ้ยอันนี้หิมาลายันนี่ที่เราเสียบไว้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หม่อนเชียงใหม่ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ อ๋ออันนี้น้อยแกะออกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะนี่หิมาลายันค่ะ ตรงนี้เสียบไว้เนี่ยค่ะ เสียบไว้ ไม่ใช่หม่อนเชียงใหม่ นี่ใบเขาหยักๆแบบนี้ค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม หรืออย่างไร หรืออย่างไรนี่ใบเขาหยักอย่างนี้ค่ะ นี่ใบเขาหยักอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ใบหยักแบบนี้ เดี๋ยวดูชัดๆนี่ใบหยักแบบนี้ใช่ไหมคะพี่เอคะ นี่ใบหยักแบบนี้ คือพันธุ์ไวท์คิง นะคะ น้องหนดเรียกไวท์คิงนะคะ แต่เห็นพี่เอบอกว่า เรียกอะไรนะ หิมาลายันขาวหิมาลายันขาวเนี่ยหรือไวท์คิงเป็นหม่อนพันธุ์ที่ ผลหวานมากๆนะคะแล้วเขาก็จะต้นโตมากๆด้วยอ๋อนี่เขาพุ่งขึ้นไปแบบนี้อ่ะเดี๋ยว อ่ะดูค่ะนี่อันนี้คือหม่อนเชียงใหม่อ่ะใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะจะไม่หยัก นะคะใบก็จะไม่หยักนะไม่เหมือนไต้หวันสตรอเบอรี่ไม่เหมือน หิมาลายันเมื่อสักครู่นะคะ นี่อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะนี่ไต้หวันสตรอเบอรี่จะใบใหญ่ๆหนาๆนะคะใบใหญ่ๆหนาๆอย่างนี้นี่ นี่นะคะเหมือนใบโพเลยนะคะ อ้าว เอ้ยตอนแรกนะว่าจะตัดไปทำตอนะคะ นี่นะคะ ที่เสียบเอาไว้ทั้งหลายเนี่ยก็คือเนี่ยมัด นี่นะคะนี่ เดี๋ยวต้องเอาออกนะคะกิ่งนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นพันธุ์อะไร พันธุ์อะไร อ๋ออันนี้ หม่อนเชียงใหม่ค่ะหม่อนเชียงใหม่ตัดได้ อันนี้สงสัยน้อยเอามาเสียบแล้ว หลุดแน่เลยตรงนี้ก็เลยเอาออก นะ อันนี้ นี่ก็คือหม่อนหิมาลายันเหมือนกันค่ะใบเห็นไหมแต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์นะคะเนี่ยที่น้อยเสียบเอาไว้นะคะไม่สมบูรณ์ ส่วนอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวน้อยตัดออกเป็นหม่อนเชียงใหม่ตัดทิ้งไป นะคะ อันนี้ก็หม่อนเชียงใหม่ ต้องตัดเพื่อที่จะให้ เขาไปเลี้ยง กิ่งที่เป็นกิ่งพันธุ์นะคะหม่อนพันธุ์ที่เรานำมาเสียบนะคะอันนี้น้อยก็นำมาเสียบค่ะ เดี๋ยวมาดู อันนี้น้อยก็นำมาเสียบน่าจะเป็น หิมาลายันนะคะ น่าจะใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวน้อยตัดตรงนี้ออก ตัดหม่อนเชียงใหม่ออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดหม่อนเชียงใหม่ออกเพื่อที่จะให้หม่อนที่เรานำมาเสียบเขาเจริญเติบโตนะคะ เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็หิมาลายันนะที่มาเสียบไว้นี่นะคะ ก็ ไม่โตอันนี้เดี๋ยวตัดให้เขาแตกใหม่ นะรอให้เขาโตอันนี้ก็เช่นกันนะคะอันนี้น้อยก็นำมาเสียบไว้หลายกิ่งแล้วก็นี่นะคะ โตหลายกิ่งเลยขอให้เราพันให้แน่นๆนะคะพันให้แน่นๆตัดกิ่ง ที่เป็น เนี่ยกิ่ง ของหม่อนเชียงใหม่ออกนะคะ นี่ คือตรงนี้คือกิ่งของ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะกิ่งไต้หวันสตรอเบอรี่ที่เสียบเอาไว้ เดี๋ยวแกะออกก่อนแกะพลาสติกออกก่อนนะคะ เขาจะได้โตได้ดีๆ จริงๆต้องใช้คัตเตอร์เนาะ ค่ะ นี่ อันนี้เป็นหน่ออ้อยนะคะเพื่อนอยู่ใกล้กับอ้อยค่ะ น้อยก็ไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ บางกิ่งก็ นี่นะคะ บางกิ่งก็ไม่ได้ นี่นะคะบางกิ่งก็ เสียบแล้วก็ไม่ติดเหมือนกันนะคะก็ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งทำความสะอาดไปในตัวค่ะ อันนี้คือตอนะคะคือตอของเชียงใหม่ก็ตัดทิ้งเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะให้กิ่งของไต้หวันสตรอเบอรี่ของเรา นะเจริญเติบโตเดี๋ยวนี้ก็ตัดทิ้งเลย อันนี้เป็น เดี๋ยวน้อยจะไปเสียบนะคะไปไม่ใช่ไปเสียบไปชำค่ะไปชำในถุงดำเอาไว้เพื่อที่จะนำไว้เป็นตอนะคะ ไว้เป็นตอเดี๋ยวก็นำกิ่งพันธุ์ของหม่อนนอกมาเสียบนะคะ เอาไปใส่ถุงดำไว้เป็นตอได้นะคะนี่เนาะ กิ่งใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวพอเขารากเดินเราก็จะนำไต้หวันสตรอเบอรี่มาเสียบบริเวณนี้นะคะ ต้องมุดเข้ามาค่ะ ตัดแต่งกิ่ง ต้องตัดออกเพื่อที่จะให้ นี่แหละค่ะ กิ่งที่ สมบูรณ์เนี่ยเจริญเติบโตนะคะ อันนี้เอาออกเลยดีกว่าไหม เพราะว่ากิ่งนี้เป็น หม่อนเชียงใหม่ ตัดออกเลยจะได้ไปเสียบนะคะ นี่ได้ไปเสียบเนาะ อันนี้คือรอยที่น้อยเสียบเอาไว้นะคะตรงนี้เป็นรอยที่เสียบหม่อนนอกเอาไว้แล้วเขาไม่ติดนะคะ ก็มีบ้างติดไม่ติดนะคะ นี่ โล่งแล้วทีนี้ก็ปล่อยให้ หม่อน นี่นะคะ หิมาลายันขาวกับไต้หวันสตรอเบอรี่นะโตนะคะ เดี๋ยวเราต้องมัดให้ไปอยู่ทางนู้นให้หมดนะ โอเคพาเพื่อนๆมาชม นะคะ หม่อนที่น้อยเสียบเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมี1ต้นนะคะ2สายพันธุ์นะคะก็คือไต้หวันสตรอเบอรี่กับหิมาลายันขาวเนาะ ที่อยู่ในตอของ หม่อนเชียงใหม่ที่ น้อยลงดินเอาไว้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูมาชมเนาะ นี่ค่ะก็อ้อยดำ เมอริชาร์ดนะคะอ้อยดำเมอริชาร์ดนะที่ปลูกเอาไว้ตรงนู้นก็เผือก อันนู้นก็เผือกค่ะ แน่นเลยค่ะไม่มีพื้นที่ว่างเลย <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะที่วันนี้มาดูมาชมนะคะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกทั่วทุกภูมิภาคนะคะขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ